คุณทำให้มันเล่นทั้งคู่ดิ
อันนี้ไม่ตกลูกไม่ตกไม่ตกไม่ตกมาดูอยู่มาดูปล่อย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 น้องปล่อยน้องมาดูอยู่นี่ มาดูอยู่ <laughs> มันห่วง
ต้องตามไหม
ปล่อยน้องมาดูอยู่มาอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดูอยู่นะ
ลงไป
อย่าไปยุ่งกับน้องนะ
ลงไป
เดี๋ยวเขากำลังอย่าไปอย่างนั้นแหละ
ลงไป โดดี
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เออนี่แหละไทย ไอ้ที่ว่าสบายย้อยติ้งต้องที่หมายเลยมันเต้นบ้าๆยังเข้ารอบเลย ไหนอ่ะ
อันนี้รอหน่อยเดี๋ยวมันไม่ลง YouTube ดิอ๋อรอหน่อย
อย่าไปหยอกน้อง
อ๋ออย่ากดหัวน้อง
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
อันนี้ยืนนิ่งก่อน
มาแล้ว
นั่งเข้าแล้วครับ มาชัดแล้วเอง
เรียกอันนี้เข้ามาที เรียกอันนี้เข้ามาที
อันนี้
ดูอะไรในบ่อนั้นอันนี้ดูอะไรในบ่อนั้น แต่งอะไรในบ่อมีปลาไหมในบ่อนั้น
มีอะไรยังไง
นู่น
นี่มาดูนี่
ได้ดิ
ตั้งจะลง มีอะไรไหมยังไง ไม่มีโดนหลอก
เดี๋ยวฉัน โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ อยู่ในท้องทะเล ไปร้องเพลงแบกพ่อกระโดดออกมา <laughs> โพส มามีอัดวิดีโอหรือไม่ได้ถ่ายรูปที <laughs>